ริมชายฝั่งของเมืองบาร์ฮาร์เบอร์ รัฐเมน ผมเดินเล่นอยู่ตามแนวทรายที่เย็นชื้น เสียงคลื่นกระทบหินโขดสลับเป็นระยะระยะ ทำให้ยามค่ำคืนนี้ดูไม่เงียบจนเกินไป ฟ้าปิดสนิท มีเพียงแสงจันทร์เสี้ยวที่ลอดผ่านก้อนเมฆหม่น คอยสะท้อนกับผิวน้ำ ผมไม่รู้ว่าตัวเองมาเดินเล่นริมทะเลดึกขนาดนี้ทำไม บางทีอาจเพราะความรู้สึกว่างเปล่าที่เกาะกินอยู่ในใจ หรือไม่ก็เพราะอยากหนีออกจากเสียงผู้คนในเมืองเล็กๆ แห่งนี้สักพัก ตอนที่ผมหยุดมองไปตามแนวน้ำที่ซัดเข้าหาฝั่ง บางสิ่งสะดุดตา สิ่งนั้นกำลังลอยมากับคลื่น ก่อนที่มันจะถูกซัดขึ้นมาบนชายหาดห่างจากเท้าผมไม่กี่ก้าว มันคือขวดแก้วใสที่ปากถูกปิดแน่นด้วยจุกไม้ก๊อก ด้านในมีเศษกระดาษขดอยู่ ผมก้มลงเก็บมันขึ้นมา ความเย็นของแก้วแผ่ซ่านผ่านฝ่ามือ เหมือนมันเพิ่งขึ้นมาจากส่วนลึกของทะเลที่มืดมิด ความสงสัยผลักดันให้ผมหมุนจุกไม้ออก กลิ่นเค็มคาวของทะเลผสมกับกลิ่นชื้นอับ โชยออกมาเบาๆ ผมคีบกระดาษที่อยู่ข้างในออกมา คลี่มันออกอย่างระมัดระวัง ตัวอักษรที่เขียนด้วยหมึกซีดเกือบเลือนหาย ยังพอมองเห็นบรรทัดแรกได้ อย่าเปิดมัน ถ้าได้อ่านแล้ว ทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้น ประโยคนี้ทำให้ผมขมวดคิ้ว ผมหัวเราะในลำคอเล็กน้อย คิดว่ามันคงเป็นเรื่องล้อเล่นจากใครบางคนที่อยากสร้างบรรยากาศขนลุกริมชายหาด แต่พอผมพลิกกระดาษไปด้านหลัง เส้นตัวหนังสือบิดเบี้ยวและหนาแน่นขึ้น มันเขียนว่า คืนนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียว สายลมเย็นพัดวูบมาในทันที คลื่นสูงซัดเข้าฝั่งแรงกว่าที่เคย ผมเงยหน้าขึ้นช้าๆ หันซ้ายขวาแต่ไม่เห็นใครเลยนอกจากความว่างเปล่า มีเพียงเสียงคลื่น เสียงลม และความมืดที่โอบล้อม ผมกลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนถูกใครบางคนมองจากระยะไกล ความหนาวเย็นคลืบคลานขึ้นมาตามต้นคอ คืนนั้นผมเดินกลับบ้านเร็วกว่าปกติ แต่สิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่วันถัดมา เช้าวันถัดมา ผมตื่นขึ้นมาเหมือนปกติ แต่สิ่งแรกที่สะดุดใจ คือขวดแก้วที่เมื่อคืนผมจำได้ว่า ผมวางมันไว้ที่โต๊ะในห้องนั่งเล่น กลับไปอยู่ที่ปลายเตียงของผมแทน ทั้งที่ผมไม่ได้ยกมันมาไว้ตรงนั้น ผมพยายามบอกตัวเองว่า คงเผลอเอามาเอง แต่ในใจลึกๆ รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ผมลองหยิบมันขึ้นมา กระดาษที่อยู่ข้างใน กลับหายไปแล้ว ทั้งที่เมื่อคืนผมจำได้ชัดว่าเก็บมันใส่กลับเข้าไปอย่างดี ราวกับมันไม่เคยมีข้อความเหล่านั้นอยู่เลย พอตกค่ำผมออกไปทำงานพิเศษที่ร้านอาหารเล็กๆ แถวท่าเรือ กลับมาถึงบ้านตอน4 ทุ่มครึ่ง เสียงคลื่นจากทะเลใกล้บ้านยังได้ยินแว่วๆ ขณะที่ผมกำลังจะไขกุญแจเข้าประตู เสียงเคาะ เบาๆดังขึ้นจากในบ้าน เสียงนั้นชัดเจนราวกับมีคนอยู่ข้างใน หัวใจผมเต้นแรง แต่พอเปิดประตูเข้าไป กลับไม่มีใคร ทุกอย่างเงียบสงัด ผมตรวจดูประตูหน้าต่างทุกบานก็ล็อกอยู่ดี ผมพยายามคิดว่าอาจเป็นเสียงม่านไม้ลั่นตามธรรมชาติ แต่ขวดแก้วบนโต๊ะ มันถูกเปิดออกอีกครั้ง ทั้งที่ผมปิดมันแน่นก่อนออกจากบ้าน คืนที่สอง ความฝันแปลกๆเริ่มมาเยือน ผมฝันเห็นชายหาดเดียวกับที่ผมเจอขวด แต่ในฝันนั้นมีร่างเงาสูงใหญ่ยืนอยู่ริมทะเล มันหันหลังให้ผม ไม่ขยับ ไม่เคลื่อนไหว แต่ทุกครั้งที่ผมพยายามขยับเข้าใกล้ หัวใจผมเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด และก่อนที่ผมจะไปถึง ร่างนั้นก็มักจะหายไป พร้อมกับเสียงคลื่นที่ดังกึกก้องเหมือนฟ้าถล่ม ผมสะดุ้งตื่นตอนตี 2:25 ร่างกายเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น และเสียงบางอย่างก็ยังคงดังอยู่ในบ้าน เหมือนเสียงน้ำหยดที่มาจากมุมมืดของห้องนั่งเล่น พอเดินไปดู กลับไม่เห็นมีน้ำหยดสักหยด แต่ขวดแก้วใบนั้น มันขยับเล็กน้อย เหมือนเพิ่งถูกใครแตะต้อง วันที่3เช้าวันนี้ผมรู้สึกเพลียผิดปกติ ทั้งที่เมื่อคืนก็เหมือนจะนอนครบชั่วโมง แต่ตื่นมาแล้วกลับเหมือนร่างกายถูกกดทับทั้งคืน พอเดินออกไปที่หน้าบ้าน ก็เจอรอยเท้าเปียกๆลากยาวจากทะเลขึ้นมาตามพื้นไม้ระเบียงตรงประตู รอยเท้าพวกนั้นใหญ่กว่าขาของคนทั่วไป และที่น่าขนลุกคือ มันหยุดอยู่ตรงหน้าประตูบ้าน ราวกับมีใครยืนอยู่ตรงนั้นทั้งคืนแล้วหายไป ผมพยายามไม่คิดมาก เอาน้ำราดให้มันหายไป แต่ในใจลึกๆ เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่า ผมกำลังเจอกับอะไร คืนนั้นผมกลับถึงบ้านตอน4 ทุ่มตรง หลังจากเลิกงานที่ร้านอาหาร ระหว่างเดินผ่านหน้าต่างห้องนั่งเล่น ผมเหลือบไปเห็นใครบางคนยืนอยู่ในเงามืดด้านในบ้าน แค่เพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ผมจะรีบเปิดประตูเข้าไปตรวจดู ทุกอย่างกลับว่างเปล่าเหมือนเดิม มีเพียงกลิ่นชื้นๆของทะเลที่อบอวลในห้อง ทั้งที่บ้านผมอยู่ห่างจากชายหาดหลายร้อยเมตร วันที่ 4 ผมเริ่มไม่กล้าแตะขวดแก้วใบนั้น แต่ไม่ว่าผมจะเอาไปเก็บไว้ตรงไหน ตื่นเช้ามามันก็กลับมาอยู่บนโต๊ะกินข้าวเหมือนเดิม วันนั้นผมตัดสินใจเอาไปโยนทิ้งลงทะเลเองกับมือ ตอนหัวค่ำผมยืนมองมันค่อยๆจมหายไปในคลื่น มั่นใจว่านี่แหละคือทางจบของเรื่องทั้งหมด แต่พอกลับมาถึงบ้าน ขวดใบนั้นกลับตั้งอยู่กลางโต๊ะอีกครั้ง และคราวนี้ ข้างในมันมีกระดาษใบใหม่ม้วนแน่นอยู่ในนั้น ผมนั่งมองมันนานหลายนาทีก่อนจะตัดสินใจหยิบออกมา ข้อความบนกระดาษเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า เลิกหลบหนี คุณได้เลือกแล้ว มือผมสั่น ความเย็นแผ่ไปทั่วร่างเหมือนถูกไอซ์แข็งกดทับ วันที่ 5 ผมเริ่มได้ยินเสียงเคาะที่ประตูบ้านเป็นประจำ ช่วงเวลาที่ได้ยินบ่อยที่สุดคือตี 3ตรง ทุกครั้งที่ผมกล้าเดินไปเปิดประตูออกไป ก็ไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงความมืดมิด และเสียงคลื่นดังจากทะเลที่เหมือนใกล้เข้ามาทุกที ในคืนนั้นเอง ผมฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้ชายร่างเงาที่เคยเห็นไม่ได้หันหลังให้อีกต่อไป มันหันหน้ามาช้าๆ และผมได้เห็นใบหน้าที่ไม่ควรมีอยู่บนโลก ใบหน้าขาวซีดเต็มไปด้วยรอยแตกเหมือนเปลือกหอยเก่า ดวงตาดำสนิทไม่มีแววชีวิต มันอ้าปากช้าๆ และเสียงคลื่นทะเลดังขึ้นจนแสบหู ผมสะดุ้งตื่นตอนตี 3ตรง เหมือนถูกดึงออกมาจากฝัน และทันทีที่ผมเงยหน้ามองไปยังประตูบ้าน เสียงเคาะก็ดังขึ้นพอดี
วันที่ 6 ผมแทบไม่อยากกลับบ้านแล้ว แต่ก็ไม่มีที่อื่นจะไป หลังเลิกงานตอน 4 ทุ่มครึ่ง ผมฝืนเดินกลับเข้าบ้าน บรรยากาศเงียบสนิทผิดปกติ จนแม้แต่เสียงคลื่นก็เหมือนหายไป ขวดแก้ววางอยู่บนโต๊ะเช่นเคย คราวนี้ไม่มีจดหมาย แต่มีทรายเปียกกองอยู่เต็มข้างใน มันชื้นจนมีหยดน้ำเกาะผิวแก้ว ผมไม่รู้ว่าใครเอามันมาใส่ไว้ และยิ่งไม่เข้าใจว่าทำไมขวดถึงแห้งสนิท ไม่มีร่องรอยเปิดออกเลย ผมวางมันไว้ ไม่แตะต้องอีก และพยายามนอนให้หลับเร็วที่สุด แต่เวลาตี 2:45 เสียงคลื่นก็ดังขึ้นในบ้าน ทั้งที่ผมอยู่บนชั้นสอง น้ำเค็มๆไหลซึมออกมาจากใต้ประตูห้องนั่งเล่น พอผมรีบเปิดออกไป ก็เจอกับพื้นบ้านที่เปียกชุ่มไปหมด และตรงกลางนั้นมีรอยเท้าเปียกขนาดใหญ่สองรอย หันตรงเข้ามาหาผม วันที่ 7 ผมตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนร่วมงานฟัง แต่เขากลับหัวเราะ และบอกว่าผมคงทำงานหนักเกินไปจนตาฝาด เขาไม่เชื่อแม้แต่นิดเดียว ผมเลยเลือกเก็บเงียบไว้กับตัวเอง คืนนั้นผมพยายามไม่นอน แต่พอถึงตี 3เป๊ะๆ เสียงเคาะก็ดังขึ้นที่ประตูบ้านอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่แค่เคาะเบาๆแล้ว แต่เป็นการทุบหนักๆ เหมือนใครพยายามจะพังเข้ามา ผมยืนนิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ จนเสียงเงียบลงไปเอง เมื่อผมหันไปมองที่โต๊ะกินข้าว ขวดแก้วเปลี่ยนไปอีกแล้ว ข้างในมีเศษกระดูกเล็กๆ หลายชิ้น และกระดาษที่เขียนว่า เปิดประตูสิ วันที่ 8 ผมไม่ไหวแล้ว ผมตัดสินใจเอาขวดไปฝังดินลึกๆที่ป่าหลังบ้าน แต่พอกลับเข้ามา ขวดก็กลับมาวางอยู่ตรงหัวเตียง ทั้งที่ผมยังมีดินเลอะอยู่บนมือ เป็นหลักฐานว่าผมฝังมันจริงๆ คืนเดียวกันนั้น ผมได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินอยู่บนหลังคาบ้าน เสียงลากเท้าช้าๆ จากปลายด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง ผมพยายามไม่สนใจ แต่แล้วเสียงนั้นก็มาหยุดพอดีเหนือห้องนอนผม พอได้ยินเสียง ก๊อกก๊อก เหมือนมีใครก้มลงเคาะฝ้าเพดานจากด้านบน ผมข่มตาหลับจนถึงเช้า แต่ในใจรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป วันที่ 9 ผมเริ่มรู้สึกถึงกลิ่นแปลกๆในบ้าน มันคือกลิ่นสาหร่ายเปียกผสมกลิ่นเน่าเหม็นของอะไรบางอย่างที่ตายไปนาน ทุกครั้งที่ได้กลิ่น ผมจะได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆ ดังอยู่ใกล้หู เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังผม และในคืนนั้นเอง ตอนที่ผมลืมตาขึ้นมา ผมเห็นเงาสูงใหญ่ยืนอยู่ที่ปลายเตียง มันก้มมองผม ดวงตาดำสนิทไม่มีแววชีวิตเหมือนในฝัน ผมขยับตัวไม่ได้ ร่างกายหนักเหมือนถูกกดทับ ทุกวินาทีที่มันจ้องมา เสียงคลื่นก็ยิ่งดังขึ้นขึ้น จนเหมือนจะพังหูผม ก่อนที่ผมจะหมดสติไป ผมเห็นริมฝีปากมันขยับ และเสียงกระซิบดังขึ้นในหัวว่า พรุ่งนี้ถึงเวลาของคุณแล้ว วันที่ 10 ผมตื่นขึ้นมาตอนเช้าอย่างเหนื่อยล้า หัวหนักราวกับไม่ได้นอนมาหลายวัน ทั้งที่ความจริงผมเพิ่งหลับไปได้ไม่กี่ชั่วโมง สิ่งแรกที่สะดุดตาคือ ขวดแก้วที่วางอยู่ข้างหมอน ข้างในไม่มีทราย ไม่มีเศษกระดูกอีกแล้ว แต่เป็นเศษผมเปียกชื้น ม้วนพันกันแน่น เหมือนเพิ่งถูกดึงมาจากศพที่นอนอยู่ก้นทะเล ผมปาออกไปทันที แต่เสียงแตกของแก้วกลับไม่เกิดขึ้น ขวดเด้งกระแทกพื้น แล้วกลิ้งกลับมาหยุดที่ปลายเท้า เหมือนไม่มีอะไรเสียหายเลย ราวกับมันไม่มีวันแตก ตอนกลางวันผมไม่กล้าอยู่บ้าน เลยออกไปเดินวนอยู่ในเมืองเล็กๆ แถวท่าเรือ แต่ทุกครั้งที่ผมหยุดพัก หรือมองกระจกหน้าร้าน ผมจะเห็นเงาดำสูงใหญ่ ยืนอยู่ไกลๆ คอยมองตามผมตลอดเวลา พอผมหันไปตรงๆ มันก็หายไป แต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน มันก็ยังอยู่ในมุมสายตาเสมอ คืนนั้นผมไม่อยากกลับบ้านเลย แต่สุดท้ายก็ไม่มีทางเลือก เมื่อเวลาล่วงเลยจนถึง4 ทุ่มครึ่ง ผมตัดสินใจกลับมา พอเปิดประตูเข้าไป ภายในบ้านชื้นและเย็นกว่าปกติ กลิ่นเน่าเหม็นของทะเลโชยแรงจนแทบจะอาเจียน และที่กลางโต๊ะกินข้าว มีจดหมายใบใหม่วางอยู่ ข้างๆขวดแก้ว ผมมือสั่น แต่ก็หยิบมันขึ้นมาอ่านข้อความช้าๆ ตัวหนังสือบิดเบี้ยว แต่ชัดเจนว่า คืนนี้ ประตูจะถูกเปิด
หัวใจผมเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ผมรีบไปตรวจประตูหน้าต่างทุกบานล็อกให้แน่นหนาที่สุด แต่พอนาฬิกาบนผนังเดินมาถึงเวลาตี 3ตรง เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ที่ประตูเหมือนก่อน แต่ดังขึ้นจากข้างในบ้าน ผมยืนนิ่งเหงื่อแตกท่วมตัว และเสียงเคาะก็ดังถี่ขึ้น จากประตูห้องนอนของผมเอง วันที่ 11 ผมไม่รู้ว่าตัวเองยังมีแรงทนอยู่ได้อย่างไร หลังจากคืนที่ผ่านมา เสียงเคาะที่ประตูห้องนอนยังก้องอยู่ในหัว แม้ตอนนี้จะเป็นกลางวันแล้วก็ตาม ผมพยายามไม่กลับเอ็นบ้าน แต่เหมือนบางสิ่งบังคับให้ผมต้องกลับมา เมื่อพระอาทิตย์ตกฟ้า กลิ่นทะเลก็เริ่มโชยมาอีกครั้ง และเสียงคลื่นก็ดังชัดขึ้น แม้ผมจะอยู่กลางถนนในเมืองเล็กๆ นี้ก็ตาม เมื่อผมเปิดประตูบ้านเข้ามา ขวดแก้วตั้งอยู่ตรงกลางห้องอีกครั้ง คราวนี้ข้างในไม่มีอะไร มีเพียงน้ำทะเลเต็มขวดจนล้นออกมาเปื้อนทก ข้อความสั้นๆ ถูกขีดบนผิวแก้วจากด้านในว่า ถึงเวลาแล้ว ผมถอยหลังไปชิดกำแพง และทันใดนั้น ไฟในบ้านก็ดับพรึบ เหลือแต่เสียงคลื่นที่ดังสนั่นจนเหมือนผนังทั้งสี่ด้านสั่นสะเทือน ผมหันไปทางประตูห้องนอน เสียงเคาะเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ถี่และแรงกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ผมยกมือปิดหู แต่เสียงนั้นกลับดังทะลุเข้ามาในหัว และเมื่อเข็มนาฬิกาบนผนังเดินมาถึงตี 3ตรง ประตูห้องนอนเปิดออกช้าๆ ร่างสูงใหญ่ที่ผมเคยเห็นแต่ในฝันก้าวออกมาในความมืด ผิวซีดเผลาแตกเป็นเส้นๆ ดวงตาดำสนิทไม่มีแววชีวิต กลิ่นทะเลเน่าเหม็นกระแทกเข้าจมูกจนแทบจะอาเจียน มันก้าวเข้ามาใกล้ทุกที เสียงคลื่นก็ดังขึ้นเหมือนผมกำลังจะดิ่งลงสู่ก้นทะเล ก่อนที่สติสุดท้ายจะดับวูบไป ผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหูชัดเจนว่า ตอนนี้คุณเป็นของเราแล้ว และทุกอย่างก็มืดสนิท